3โชคดีครับไป ขอเสียงปรบมือจากช่างคาเล่ด้วยครับ แล้ว ก็ขอเสียงปรบมือให้เจ้าภาพด้วยครับ โอ้มันจะเห็นบอลบังไฟมาขึ้นโพดแท้ บังไฟเทวดาครับ1 2 3ปล่อยครับ 3โชคดีครับไป ปล่อยครับ ดูนิดหนึ่งดูนิดหนึ่งดูนิดหนึ่งดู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  ว้าย โอ้ยมาสิเตรัดดอก
เบิ่งสายไม้เด้อเบิ่งสายไม้เด้อ
ฟังครับฟัง
เบิ่งสายไม้เพิ่นเด้อ
เขียดอยู่หรอกเขียดไทยแลนด์ ไปดิ้นซะแล้วครับอ้าว มีท่อนติดมาครับเรื่องราคามันก็ไม่ไหวละ ขอเสียงปรบมือให้กับพญาแมวครับหรือเขยฟังโคนครับ
สุดยอดเลยครับขอเสียงปรบมือคำอีกครั้งหนึ่งครับผม
และตบมือให้สิงห์ทองด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าภาพด้วยครับ
ครับผู้สนับสนุนนะครับ จาก
อันพูดอะไรจุดผู้อันนี้บอกจุดผู้จุดผู้ก่อนครับมา
หลายพวกเลย พูดอ่ะ โอ้ พญาแถนเลยจำฟ้ารู้เด้อ
จับตาดูทางบั้งไฟด้วยพี่น้องจับเป็นหัวต่อสู้ครับจับตาดูทางบั้งไฟครับ
จุดมาน่าจุดอ่ะ โอ้ความนัดหิน ดังก็มูเว้ย ลูกไงเด้นี่จุดเถอะ
ไหนละคนจับทีนี้1 2 3ปล่อยครับ
หนึ่ง
วงเล็บโชคดี1 2 3ปล่อยครับ โอ้ยบังฟ้าล้วนหัวคือไปดีอยู่เหรอ 3ปล่อยครับบั้งไฟล้านครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับพี่น้องครับ จะเป็นบั้งไฟล้านของใครบางนี้
ของผู้ใหญ่อเนกพจนาครับผม
ช่างลองบ่
ช่างลองครับช่างลอง
ของทีมงานป๋าลองครับ
ช่างลอง
พ่อของพ่อของพ่อเหมือนกันละพี่น้องช่างบั้งไฟเจ้านี้ โอ้ยหายกระสร้างหัวมันเถอะ ขันมันขึ้นดีปานนี้ บ่มีรางวัลให้ดอก
โอ้ห่างยังติดอยู่
งานของลูกเจ้าพ่อเมืองแสนครับ1 2 3โชคดีครับไป
โอ้สุดยอดขอเสียงผมบอกทีมงานเจ้าลูกเจ้าพ่อเมืองแสนหน่อยครับ
โอ้ยมันคือผู้สูตรพิสดารบ่คือหมุนอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มบัดบางยอดคือมงเจี๊ยกขึ้นไปได้อยู่เว้ย โอ้
สุริโยไทยครับ
ขอให้โชคดีครับเข้าที่ นะขยับนิดนึงได้พี่น้องดูกันนิดนึงครับ1 2 3ไปครับสุริโยไทย ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ทางเจ้าภาพจงเจริญครับ การงานก้าวหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองครับ รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นครับยิ่งขึ้น1 2 3ปล่อยครับ โอ้ เบิ่งกันในเรื่องควันทางพุ่นไง
ถึงจะเป็นกติกาก็สวยครับขอเสียงปรบมือท่านช่างทายหนะครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือผู้ใหญ่วันชัยพจนาพร้อมครอบครัวสนับสนุนบั้งไฟล้านบั้งสุดท้าย
นะก็หวังได้ก็ลุ้นระดับครับของ ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนครับโอ้ยขี้ฝุ่นบาดนี่ปิวมา ตามจุดีครับไป ไปครับ
เป็นลักษณะบั้งไฟเป็นนิดๆอาจารย์พลภาคโตดีกว่า
207 วินาทีครับของไอ้ ชายชะกันครับ207วินาทีครับชายชะกัน นะก็ไม่ไหวครับบังใหญ่ครับบังไฟแสน
ครับขออนุญาต